อยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้ อยากอีอยากไปมีแต่ตึกนี่จะมาหิวข้าวอีกอยากโอ้ยพี่น้องไปต่อกับว่าได้คนสิบ่ฮอดเวทีสักถ้าสะบัดแหมแบะ แม่น แม่หนิงแหม แม่หนิงว่าคิดฮอดแฮงว่าซั่นเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า สิไห้นำเด้แม่นะก็คิดฮอดเนาะ
แนวกินอบอุ่นแฮงหลายครับ
เออ อบอุ่น
จนมาได้แอบ
มาทีมมาระยองทีไรอบอุ่นมากเลยนะคะทีมงานพี่น้อง
ย่างจน นมอาดนมจกจนว่าคุณได้ย่างจนว่าได้จับท้อง
โอ ยจะได้ย่างหนีพี่น้องเอ้ยถ้าสะบัดเลือด <laughs> ว่างๆเนาะจ้าแม่จวงเพิ่นว่า รักทุกคนทั้งสี่ค่ะเอ้
ขอบคุณค่ะ
ย นมอาร์ตก็น่ารักนมแบงก็น่ารักแต่ว่าไม่ยี่แบงสิได้ใส่ขาเทียมอยู่เพราะว่าเราย่างดู
กินขาเทียม
จวงกับอาร์ตขับรถให้บอส
มี
จวงขับรถมาเป็นนะจ้า
ไอ้จวงขับ
จันจวงขับรถมาเป็นพี่น้องคิดถึงอีกแล้วโอ้ยพี่ต้า ว่าจะไปเต้นอยู่นะเมื่อคืนนี้นะแต่ว่าแบบ
คนหลายโพด
คนแบบโอ้ยนึกว่าปลากระป๋องค่ะถ้าถ้าลงไปก็คือจะไม่ได้ขึ้นมา อยู่ในจวงพาน้องอาร์ตมากินข้าวค่ะคุณแม่ แล้วกินเอากินเอาอยู่นี่กินดีค่ะเนื้อนมอาร์ตนี่ลมแรงขนาดนอกจากแมนพี่น้องลมแห้งแห้ง
มากิน
ลมแรงมาก ดีใจยายแบงค์มาเสริมทัพ แม่ทัพด้วยนี่พี่น้องไม่ยายแบงค์เนี่ย ทับไว้
ทิ้งไว้ดิ้
โอ ยจะสองพันแล้วพี่น้องหัวแล้ว
คนเก่าแล้ว
อะไรนี่กิจ กิจสิริ โอ้ยแม่ยายแบงค์มักยากแมนพี่น้องขอบคุณหัวใจด้วยจ้าจวงมีแต่เว้าพะนะเฮ้อ ฟ้อนบ่พี่น้องให้ฟ้อนเตะ
ขอบคุณ
ถึงลพบุรียังนมจวงยังไม่ถึงเด้อพี่น้องเด้อ
เราจะพันข้าม
จ้าคิดฮอดค่ะคิดฮอดคิดถึงค่ะ นั่นนั่นเจอกันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดธันวาด้วยจ้านั่น ว้ายอย่าว่าเด้อ มันเปลี่ยนไปมาคืออีหลีรักษาสุขภาพแม่เด้อแม่นมจวงจ้า ลมหนาวน่ารักทุกคนเลยจ้าขอบคุณค่ะทางนั้นบ่ทันหนาวบ่สาวจวงหนาวเด้พี่น้อง ปลวกแดงเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าลมหนาวเข้าพัดพัดเข้ามาแล้วนะคะ กินยากินอยู่จ้าแต่ว่าลมพัดอันลมพัดดังไหมพี่น้อง ลมพัดดังเขาเวียนเวียนเวียนกันนะขี้มูกย่อยยับยางอยู่บัดนี้กินกินยาก็กินอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่หายนะคะ เขาก็กินยากินยังอยู่นะคะสวัสดีจ้าออสเตรเลียโอ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่ จิปปี้บ่นี่ แม่จิปปี้บ่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเจอกันศรีสะเกษนะจ้าได้เลยจ้า ไปชุมชมทุ่งทานตะวันอยู่ใส่พี่น้อง จะไปกินได้ทานตะวันเล่น <laughs> หนาวบ่จวงหนาวค่ะพี่น้องหนาวเย็นๆนะคะ
เสื้อนะครับ
ถึงลพบุรียังยังไม่ถึงนะคะ
มีเป็นรถคันไหน
เข้าออก
ช่วงอันบ้านเธอเคยอั่น
เดินทางปลอดภัยนะคะ ลมวอยๆค่ะ
เฮ็ดทาอันเฮ็ดดอกทานตะวันบ่
ลมวอยๆพัดวือๆค่ะ
เคยเฮ็ดไร่ดอกทานตะวันบ่
น่ารักทั้งสี่คนนะคะดันนานนานนานพะนะหนาวบ่หนาวด้วยพี่น้องเมืองลาวหนาวบ่ค่ะนะเมืองลาวหนาวไปเนาะ สบายดีแม่น้องทั้งสามคน สวัสดีจ้านมจวงนมอาร์ตจวงน่ารัก อาร์ตก็น่ารัก แบงก็น่ารัก ตองก็น่ารัก ระยองติจ้าโดยจ้า จวงน่ารักขอบคุณค่ะโอ้ยดีใจดีใจ ขี้มูกย่อยย้ำยาง เห็นสืบแห้งกับอะไรที่พี่น้อง โอ้ยขอบคุณนะคะ
อืมค่ะ
เช็คเป็นเช็คคอมเมนต์อยู่
อืม
แอดมินกำลังเช็คคอมเมนต์อยู่
เมื่อกี้แม่งก็มาอ่านสัญญาในได้คอมเมนต์นะพูดนะว่าโอ้ยเต้นหนาฮานเมื่อคืนนี้มวน
เน็ตเราช้าเราอ่านบ่ทันแล้วว่ะ
มวนนะพี่น้องมวน โจกก็อยากไปมวนน้ำอยู่แต่ว่าหางานยากอยู่พี่น้อง
ขณะนี้เวลา บ่ายสองห้าสิบ
ต้องค่อยจอบค่อยซอง โมเมสสบายดีใจกล้า
อาจจะบ่ายสามแล้วสองมาก
สาวสปปลาวหนาวจ้า